สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่ หนึ่ง อาหารนานาชาติวันนี้ พามาที่ร้าน Tsuki Sushi and Suki ที่นี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับในสไตล์ฟิวชั่น บรรยากาศร้านนั้นให้ความรู้สึกอบอุ่น ที่สำคัญทางร้านเน้นความสะอาดและความหอมสดชื่น สมกับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นโฮมเมดครับ ด้านหน้าของร้านมีซูชิบาร์ไว้คอยบริการ เสิร์ฟโดยเชฟที่ได้รับการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ ส่วนใครที่ชื่นชอบสุกี้ เชิญเลยครับ เพราะทีเด็ดของน้ำซุปที่มีการผสมผสานสูตรต้นตำรับของจีน ไต้หวัน ญี่ปุ่น ไว้ด้วยกันอย่างลงตัวนั้น รับประกันความอร่อย ตั้งแต่ได้กลิ่นหอมๆแล้วล่ะครับ แต่ขอแอบกระซิบก่อนนะครับ หากจะมาทานสุกี้ที่นี่ คุณต้องจองล่วงหน้า ถึงจะมีที่ไว้ให้คุณครับ ฟังอย่างนี้แล้วคงต้องให้กูรูอาหารอินเตอร์อย่างคุณรีรพิพันธ์พิสูจน์รสชาติที่อร่อยเลิศของ Tsuki Sushi and Suki แล้วล่ะครับ
ขณะนี้นะคะรีบยืนอยู่กับเจ้าของร้านซือกิ คุณส้ม คุณกมลธรปริสัญโยดม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามาเลยอะไรเด็ดที่นี่
เริ่มจากสุกี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าเริ่มจากสุกี้ก่อน
น้ำซุปที่เราปรุงเข้าไปในนี้มันจะมีความหลากหลายมาก
อ่า
ตั้งแต่มีทั้งเป็นสไตล์ของจีนไต้หวัน แล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นผสมด้วยอยู่ในน้ำซุป
ค่ะ ทำไมจึงต้องเป็นจีนผสมไต้หวันผสมญี่ปุ่น เพราะแต่ละตัวจริงๆมันก็อร่อยของมันอยู่แล้ว
ก็เพราะความอร่อยของแต่ละเชื้อชาติเรามาผสมรวมกัน และที่สำคัญของเราไม่ใส่ผงชูรสด้วย
อ๋อ
แล้วเคี่ยวอย่างต่ำห้าชั่วโมง
อืม อืมแต่ทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้หมายถึงว่ามันเป็นเซตได้ยังไงคะ
ค่ะ ว่ามีเป็นเซตค่ะที่เราจัดชุดไว้สำหรับเพื่อที่จะใช้น้ำซุปกับตัวเตาถ่านตัวนี้ มีไว้อยู่สามเซต
อืม เซตอะไรมั่ง
เซตหนึ่งเป็นเนื้อวากิวญี่ปุ่นแท้นะคะ
เนื้อวากิวญี่ปุ่นแท้
ค่ะสองเป็นซีฟู้ดชุดที่สามจะเป็นความพิเศษของที่นี่คือใช้พวกของวัตถุดิบจากญี่ปุ่น
นี่ ค่ะ
พวกหอยนางรมญี่ปุ่นหอยเชลล์ญี่ปุ่น
อ๋อ
ทุกอย่างเป็น
ค่ะ
import หมดเข้ามาเป็นเซตทั้งหมดมีสามเซต
อืม นั่นมีสามเซตนะคะ
ค่ะ
นั่นคือ combination เป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่น เห็นหรือยังคะว่าเมนูสดสดบินตรงมาจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็นหอยทุกอย่างสดหมด ซือกิเมนูอาหารไม่ใช่อร่อยธรรมดาเลย อร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Tsuki Sushi and Suki ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทปากซอยทองหล่อ สิบเจ็ด ครับ อาหารรสชาติอร่อย สด สะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดรพีพันธ์แบบนี้ ก็รับใบประกาศจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะ เรามารู้จัก